ให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา
นี่คือภาพแห่งอารยธรรมอันงดงาม บนแผ่นดินที่มีนามว่า สระแก้ว แผ่นดินที่ปวงชนทุกหมู่เหล่า อยู่ร่วมกันปกติสุข ใต้ร่มเงาเศวตฉัตร แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ณ บัดนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา ปวงข้าพระพุทธเจ้า ประสบนิกรชาวสระแก้ว ผู้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ พระชนมพรรษายิ่งยืนนานด้วยร้อยพรรษา เป็นฉัตรแก้วคุ้มเกล้า ปวงข้าพระพุทธเจ้า ตราบนาน
ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแสดงนาฏยลีลาประกอบสื่อผสมชุดสระแก้วแผ่นดินทองแห่งบุรพาสยาม อำนวยการสร้างโดยท่านสานิตนาคสุขศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ควบคุมการแสดงโดย นายสุรพลน้อยแสงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง เขียนและกำกับการแสดงโดย นายบุญกล้าปลื้มอารมณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังวน กำกับเสียงกำกับเทคนิคสื่อผสมโดย นายประสานพรหมนาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร นายชัยมงคล รัตนปกรณ์โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร ให้เสียงโดย นายบุญกล้าปลื้มอารมณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังวน นางสุมาลีเจตนวิบูลย์นักวิชาการศึกษาสพปสระแก้วเขตสองและนักเรียนโรงเรียนบ้านวังวน กับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมถ่ายภาพให้กับการแสดงในชุดนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนที่สนับสนุน มากกว่าที่จะ กราบขอบพระคุณพระท่านสนอเทียนทอง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หัวหน้าพรรคประชาราชที่เคารพยิ่งนัก พร้อมทั้งพระท่านอุไรวรรณเทียนทอง อาจารย์แม่วารีเทียนทอง ท่าน ฐานิเทียนทองท่านสรุ ท่านผู้บริการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว ท่านสมอาจตั้งเจริญนะครับ และที่แน่ๆต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองของ